ตอนนี้นะคะ Mommy กำลังจะทำสนามเด็กเล่นในบ้านให้จิ๋วกับพี่ป๊อปเพราะว่า เอ่อ มันฝนเริ่มตกบ่อยแล้วค่ะแม่ก็เลย เอากะละมังเข้าบ้านดีกว่าเนาะ อุชิโกะขออนุญาตใช้เท้าเตะเลย คนนี้ก็อยากลงอยากลงนะ ครับ
มาม่าคะ
ครับ
มาแล้วค่ะ
ครับ เอากรรไกรมาเลยลูก
อันนี้เราทำ
จิ๋วๆมาช่วยกันแกะก่อน อันนี้ของใครนะ โอ้มันมีเสียงเลยกลัวเห็นไหม
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะพี่ป๊อปเทพี่ป๊อปเทอ่ะ
เทอะไร เดี๋ยว เอาเทใส่ถุงเลย โอ้ย โอ้
โอ้พี่ป๊อปมีลูกบอลเยอะเลย
เดี๋ยว
จิ๋วมีเหมือนพี่ป๊อปหรือเปล่า
เทใส่มา
หนึ่งสองวู้
โอ้
เก็บช่วยพี่ป๊อปหน่อย
เข้ามาไหม
เข้าไหมคะ
เข้ามาเลย
อ่ะพี่ป๊อปตักใส่ใส่รถให้น้องหน่อยวู้หนึ่งสอง วู้
เอ้ยไม่เอาเข้าปากไม่เอาเข้าปาก
กระโดดเลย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 
วู้
กลัวกลัว
โอ้ถ้ามันมีเสียงนี่จิ๋วจะกลัวทุกอย่างเลยอะ
ดูมานี่กับพ่อ อยู่ข้างล่างนี้
เข้ามาเร็ว
ดูนี่
ว่ายอันนี้เข้ามาได้ไง
ดูนี่ดูดิ
เอ้ยต้องขอถุงอันนี้
กินเลยนี่
กลัวกลัวกลัว
ถ้ามันมีเสียงอะจิ๋วจะกลัวแดด
เอาน้องเข้ามาทำไม
น้องมัน
วะ
ก่อนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสองปุ๊ ว้าย
วายล้นเลยไม่เป็นไร
เลยเลย
ล้นเลย ว้าวว้าวว้าว เต็มเลย
ติดตรงนี้ออกเลยไหม อ่ะใส่ดิ
ว้าว ว้าว
สนุกไหม
สนุกค่ะ
ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
ดังแบบนี้เหรอ ตัดไม่ออกไหมล่ะมันจะได้ไม่เสียง
มา อ๋อ ป้าเอาออกแล้วป้าจะเอาประกอบได้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่เดี๋ยว ดังแบบนี้
ไม่ดีเลย
ไม่มันมันมันต้องหนืดหรือเปล่าพ่อเพื่อจะเวลาไอ้เนี่ยไง
ก็เราก็เอา ขั้นตอนนี้
ฮัลโหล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 จิ๋ว
แล้วก็
สนุกไหม พี่ป๊อปสนุกอยู่คนเดียวสามถุงสามร้อยลูกเต็มกะละมังแช่หมาเลยอ่ะ
ล้นเลยหรือเปล่า
ล้นเลยก็ล้นเพราะว่าพี่ป๊อปกับจิ๋วจิ๋วเข้าไปด้วยกันไงคะ
จี้ จี้
เออ
ไม่นานห้องก็ได้
ถ้าเดินหน้า น่าจะไม่เสียหายมาก
เลย
ขอยกเข้ามาข้างในหน่อย
เอ้า
อ่ะไปเลยไม่เสียละ
อ่ะตักเลย
เอาไหน ใส่
กลัวกลัว พี่ป๊อปต้องอ่านั่นแหละนั่นแหละเล่นเลยเล่นเลยพาพาน้องเล่นเลยลูก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
สร้างความคุ้นเคยนี่
ออกทำไม ว้าว
ดำได้นั่นแหละ พี่ป๊อปต้องค่อยๆพาน้องเล่นเนาะ ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเอาเอาออก
ไม่เอา
เอาออกให้ก่อน
ทำไมน้องไม่เอาอะลูก
เดี๋ยวเบรก
ขอลองเข้าขอลองออกก่อนแล้วเข้าใหม่ดีกว่า
จริงๆไม่ได้ เอา เดี๋ยวเอาเอาฟองน้ำมามากันเลยให้มันเบรกได้แต่ว่ามันไม่เสียง
โอ้
โอ้
ย
อุ๊เจ็บ
เจ็บไหม
เจ็บอ่ะ
อืม
กระมังอันนี้มันเหมือนมีอะไรอะแหลมแหลม เอ้ยมันเหมือนมีอะไรบางอย่าง
อืม
มันเจ็บ
ระวังเดี๋ยวแม่ แม่ปลอบใจด้วยการตำส้มตำให้กิน โอ้ยล่วงหนึ่งสอง โจ้ <laughs> โดนจิ๋วเลย หนึ่ง วูสองสาม นี่มีกุ้งหอยปูปลาเยอะเลยเห็นไหม
ทำแบบนี้สิคะ อันนี้เป็นสีนี้ก็ใส่สีนี้ อันนี้
อยากได้อยากได้แย่งแย่งแย่งทุกอย่าง
ขอ อันนี้เป็นสีนี้ก็เป็นสีนี้ อันนี้เป็นสีนี้ก็เป็นสี white สีนี้ก็เป็นสีนี้ หาวและ
พี่ป๊อปบอกน้องสอนน้องเรื่องสีสีสีส้ม สีม่วงอันไหนสีส้มบอกพี่ป๊อปหยิบสีส้มมา
สีส้ม สีส้ม สีส้ม
โอเค พี่ป๊อปหยิบสี ชมพูมา
ชมพู
พี่ป๊อปหยิบสีม่วงขึ้นมา สีทอง
สี
เหลืองทอง ขาวมุก
ขาวมุก
เขียว
เขียว
เทา
เอ้ยมีเขียวสองแบบ
อ่า เขียวเข้มเขียวอ่อน
เขียวเข้มเขียวอ่อน
มุก เทาเทาเทามุก
เทา
ฟ้า
ฟ้า
น้ำเงิน มีไหม ข้างๆ มีไหม
น้ำเงินน่าจะไม่มีมั้งค่ะ
น้ำเงินก็นี่ไง
อันนี้ไม่ใช่ลูกบอล
<laughs> ก็แม่ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นบอลแม่บอกให้หนูสอนสีน้อง เย้ <laughs> พี่ป๊อปพลาด
ลืมไปเลยตัวเองหิวน้ำ
<laughs> ป๊าป้าลืมไปเลยตัวเองอยู่น้ำ
พอเห็นแก้วแล้วนี่แบบว่า นี่เราจะต้องทำแบบนี้นะคะ
น้ำมาเสิร์ฟค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> แล้วน้องตื่นขึ้นมาน้องกินน้ำหรือยังครับ จิ๋วกินน้ำหรือยังลูก
เออ
เอ๊ะ
ไปขอโทษนะ ไปจะทำอะไร
แล้วก็ เงยหน้าหน่อยชาย พี่เหมียวเอาน้ำอีกไหมคะ
ไม่เป็นไร
จะสนุกไหมอ่ะเล่นกันแบบเนี้ยหืม
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ เพราะว่าโอ้ลูกบอลของจิ๋วกับพี่ป๊อปเต็มกะละมังเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
สามร้อยลูก
สามร้อยลูกค่ะ ฟินกันไปเลย
มีล้นออกไปบ้างนะคะ อ่ะ พี่ปีขอช้อนพี่ปีขอนี้ได้ไหม
อ่ารถมารอแล้วค่ะ ดำสีเขียวลงค่ะ เอาเอาสีเขียวมาจะไปดำทิ้งค่ะ
พี่ปีขอหน่อยนะ สีเขียวค่ะ
อ่ะ
เอาสีอะไรต่อดีคะ
สีเขียวแล้วก็สีม่วงค่ะ เอาสีเขียวสามลูกสีม่วงสามลูกค่ะ
สีม่วงสามลูก
ใช่ค่ะ
เข้มหรืออ่อนคะ
สีอ่ะสีโทได้หมดเลยถ้าเป็นเขียวค่ะ
ว่าจิ๋วไม่กัด เอ้ยสีม่วงก่อน สีม่วงด้วย
อ่ะม่วงสามเขียวสาม
ม่วงสาม
อ่าฮะ เขียวสาม
เขียวอีกสองได้ไหมเพราะอันนี้ได้ อันนี้แล้วหรือไม่เกี่ยว
ใช่ค่ะ เกี่ยวค่ะ ครบแล้วค่ะ ให้มันครบสามค่ะ
สอง
ม่วงเขาจะมีม่วงม่วงแค่ม่วงอ่อนด้วยนะเนี่ย
โอเคค่ะ
อันนี้
อันนี้อันนี้ใช้มือหยิบได้ดีนะคะ เพราะจิ๋วๆเอาเอามือไปเล่นอยู่ค่ะ
โอเค มามาไปดำทิ้งนะ ดำทิ้งที่ไหน
โอเคค่ะ ว้าวขอบคุณค่ะ
แหม ค่อยๆพาเขาเล่นรถ เขาจะกลัวอะไรทุกอย่างที่เป็นเสียงนะจิ๋วอะ Amazing Amazing
ยังไม่คุ้นชิน
ยังไม่ชิน ยังไม่ชิน
อันนี้เป็นชานมไข่มุกไข่มุกแบบเบิ้มค่ะ และมีหลากสีค่ะ
<laughs> แล้วจิ๋วเล่นอะไรลูก
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไข่มุกอย่างนั้น
จิ๋วเล่นอะไรลูก หืม
ว้า
<laughs> ติดแก้วมาด้วย เก่งอ่ะ
เดี๋ยวติดอันนี้มาด้วยนะคะ ติดอันนี้มาด้วย
ค่ะ หอย อะไรอีก อะไรอีกทำไมนิ่ง
เอาสีอะไรอีกคะ
ชมพูค่ะ
ชมพูได้ค่ะ มีชม เอ๊ะแต่ชมพูสองแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ใช่
หรือว่าชมพูแบบนี้อาจจะอยู่คนละ
แล้วจิ๋วทำไมไม่ช่วยพี่ป๊อปต้องให้จิ๋วช่วยด้วย
คนละถุงหรือเปล่า ได้ค่ะ เอาสีอะไรดีคะคุณลูกค้า
จิ๋ว จิ๋วเอาสีชมพูมาหนึ่งลูก
อันนี้สีชมพู
แล้วพี่ป๊อปเอาสีชมพูไปสองลูกค่ะ ลงรถ
หนูสอง ส่วนจิ๋วจิ๋วชมพูหนึ่งลูก
หนึ่งลูกค่ะ
อ่า
พี่ป๊อปต้องสอนน้องตัก
ชมพูหนึ่ง น้องน้องไม่กัดเนาะ ชมพูหนึ่งลูกใส่ อ่ะ คืน อ่ะ
ก็ขอก็ไม่ได้ด้วยนะ
ก่อนนั้นก็แล้วค่ะ
เอาลงรถให้แม่ค่ะ อ่ะแล้วจิ๋วอ่ะ จิ๋วไม่เห็นตักลงรถให้แม่เลย
ให้น้องตักสีอะไรมาคะ
สีชมพูค่ะ
ก็เป็นสีชมพู
ไหนอ่ะ จิ๋วไม่เห็นตักเลยมีแต่พี่ป๊อปตักเมื่อกี้
อันนี้เมื่อกี้ตักให้น้อง
โอ้โห
อันนี้ได้ไหมคะคุณลูกค้า
ได้ค่ะ ลูกใหญ่เกินไปค่ะ มันจะลงรถได้ไหมคะ
เออแม่คะแม่คะขอแถมให้ลูกนึงค่ะ คือลูกอันนี้ค่ะ แล้วก็มี ลายด้วยนะคะ
จ้ะ
อันนี้มีลายค่ะ
ป้าป้า
แถมให้ค่ะ แล้วก็แถมน้ำแถมแก้วน้ำให้ไปดื่มนะคะ แต่อาจจะล้นนะคะ เอาสกอตเทปแปะด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้คนนี้สนุกจังเลยเนาะขับรถเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ในเรือนะ น้ำเต็มเรือแล้วเนี่ย วิทน้ำออกหน่อย วิทน้ำออกหน่อยเร็วๆ
ได้ค่ะ อันนี้แถมให้นะคะ
มือมือ
เพราะว่าจะเอาน้ำออกค่ะ
มือ มือ โอเค งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนไหม คุณแม่ไปทำกับข้าวก่อนแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปมาเล่นกับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งโอเคไหมคะ อย่าลืมกดไลค์
เอ้ย
กดแชร์ กดติดตาม Mommy Channel ด้วยนะคะ ให้พี่น้องเขาเล่นบอลไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ตาหวานหน่อย จิ๋วตาหวานให้เพื่อนๆก่อน
แถมอันนี้ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ปลาดาว จิ๋วจิ๋วพี่ป๊อปบอกน้อง ตาหวานให้หน่อย
จิ๋วตาหวานหน่อย
จิ๋วตาหวานให้เพื่อนๆก่อน
ตาหวาน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แถมอันนี้ด้วยดีกว่า